สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับผม สวัสดีครับช่างเพลินสวัสดีครับช่างสุดหล่อกินเอ็มร้อยไหมครับ เอา เอ็มร้อยมาฝาก
ขอบคุณครับ
ทำอะไรวันนี้
ท่อทำท่อใส่ ท่อเอส
มาร้านท่อก็ต้องทำท่อ ตัวนี้ทำแบบไหนพี่เพลิน
ทำเอสเลด
เอสเลดหรือว่าเอสธรรมดา ฮีโน่เมกาครับ พอเจริญท่อไอเสีย ตัวนี้บอก
หนึ่ง
เออแบบนี้เท่าไหร่นี่
สองพัน
สอง
ไทเทแท้
สองพันเฉพาะไอ้นี่หรือว่ารวมทั้งหมดเลยทำติดตั้งเลย
อีกหนึ่งบทเพลงเพราะๆนะครับนะเพื่อพี่น้องแฟนๆรายการ
สองพันติดตั้งให้ด้วย
สองพันพร้อมติดตั้งครับ
พาแนะนำเข้าสู่รายการเนาะนักร้อง้
โอ สวยสวยสวย
เสียงนกนั่นคือ
ท่อกี่นิ้วนี่
ศิลปินนกพรพนา
สามนิ้ว
ท่อสามนิ้วครับ
นะครับกับบทเพลง ที่มีชื่อว่า
ท่อเจริญ ท่อไอเสีย
เสียงฝากจากนกนะครับนะแฟนรายการบ่าวสำโรงครับ
ตัวนี้จะไปอยู่คันนี้ แล้วคันนี้ล่ะครับ
เพิ่มเติมแนะนำบทเพลงนี้
คันนี้แปดสาม
เข้าสู่
ปลายแฝดสาม
รายการนะครับขอบคุณมากๆเลยทีเดียวเนาะ
ของอู่ไหนเนี่ย
นี่
สำหรับ
โอ
ใส่ตัวนี้
้
ของเรานะครับที่
เขาเอาปลายท่อมาด้วยหรือว่าของพี่
ของเขา
นะฮะติดตาม
โอ้เขาเอามาด้วย
รายการกันต่อไปสวัสดีครับ
คันนี้จะใส่ตัวนี้ครับ แฝดสามครับผมแปดนิ้วบอกพี่เพิร์น
ครับผม
แปดนิ้ว
แฝดสามแปดนิ้วครับ
ครับ
อีซูซุโรบอคอป
ครับ
รถดำต่อใหม่นี้มันก็จะสวยๆอย่างนี้แหละครับตัวนี้ต่อคอกไว้ขนข้าวด้วยเลยนี่
ครับ
สีน้ำเงินสดใส
ครับ ครับผม คร
โอ้สวัยครับสวย
บ ดาวยอดรักครับ ครับผม
นี่รถใหม่ของแท้
โอเค นะครับ
ใหม่ที่แบบว่ายังไม่ทำอะไรเลย
สำหรับ
นี่เบาะนั่งครับ
มาเฟื่องหวานครับที่
นี่คุสีนี่แหละเป็นเบาะนั่งก่อนเพราะว่า
แนะนำเพลง
พวกอุปกรณ์เนี่ยรถใหม่เขาจะต้องถอดแล้วก็ทำความสะอาดแบบนี้แหละ โอ้มีนวมพวงมาลัยสีส้มสดใสเลย
กับผลงานเพลงนะครับนะฮะที่มีชื่อว่าขออยู่
เขาทำความสะอาดอยู่ครับ
ทาง
ยังอยู่ในช่วง
สายต่อไปครับสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับครับผมครับผม
สวยจังเลย อู่ไหนเนี่ยพี่เพลิน
ครับพี่ใดครับ
หันษา
อู่หันษา
ว่าไปเลย
คันนี้จากอู่หันษาครับ
อันนี้
คันนี้ล่ะ
ครับ
จังหวะจังหวะ
ช่างวา
นะ
แล้วของช่างเพลินล่ะ
พี่เบาครับผม
เอาไปต่ออยู่ไหน
ครับ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ช่างเพลินนี่เขาไม่ได้ทำแต่ท่ออย่างเดียวนะครับ เขาต่อรถขายด้วยนะ
ครับ
ดูเผินๆเห็นแต่เห็นแต่ทำท่อนี่ไม่ใช่นะครับ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่หลายคันเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผม
ฮีโน่เมกาครับ ที่ต่อน้ำเสร็จต่อน้ำเสร็จก็เขาก็จะเอามา
ครับ
ทำท่อไอเสียเป็นรายการต่อไปแบบนี้นะครับ
ไปอีก
วันนี้ผ่านมาเจอ
เออลืมกระทาไปขอนแก่นก็ได้เนาะ
ผ่านทางมา แวะมาดูช่างเพลินหน่อย
ครับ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 
พอเจริญท่อไอเสีย ถนนเส้น ชุมพลบุรีพุทธไทยสงฆ์ครับ
คร
อัยู่ระหว่าง
บ
ปั๊มพีที
ครับผม
ก่อนเข้า บ้าน
เออ
ซาดตำบลเมืองบัว
ครับ ครับผม
ช่างเพลินนี่เขาขาดวิทยุไม่ได้
ครับ
<laughs> นี่ก็เป็นแท่นดัดท่อครับ เครื่องมือทำมาหากินของเขา
ครับ
ส่วนปลายท่อจะอยู่ด้านนี้ครับ โอ้โห เยอะเลย มีแต่ลมด้วย พี่เพลินแต่นี่เอามาขายบ่
ครับ
เท่าไหร่คู่นี้
สองพัน ซื้อมาสองพัน
อ๋อซื้อมาสองพันก็ขายสองพันเหมือนเดิม
เออว่าจะใส่รถเทเลอร์
แต่ว่าเทเลอร์ไปไหนแล้ว
เทเลอร์อยู่บ้านแค้นเหรอ
เทเลอร์ต่อใหม่ใช่ไหม
บอเทเลอร์พอ
ครับ
นี่ท่อพัก
ครับผ
นี่ปลายท่อ
ม
ชอบเล็กชอบใหญ่ชอบใหญ่อยู่นี่
ครับ
อันนี้ราวไฟนำตัวสามัชั้น
คร บ
คันไหนคันนี้นะ
อันนี้เออ ราวไฟสามตัว
ทำราวไฟสามชั้นด้วย
เออ
โอ้โห
ครับผม
จัดใหญ่เลย ไม่ได้ทำท่ออย่างเดียวราวไฟ พวก เอ่อนี่ครับอุปกรณ์ควบ ทำหมดเลย ทำทุกอย่างที่จ้าง ยกเว้นทำให้ชาวบ้านทะเลาะกันพี่เพลินทำไม่ได้ครับนอกนั้นทำได้หมด ท่อเลดมีทุกขนาดเลย สองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้ว นี่ครับท่อธรรมดาท่อเลดมีหมดเลย เรื่องงานตกแต่งครับ มาที่เดียวจบเลย พอเจริญท่อไอเสีย เบอร์โทรอะไรพี่เพลิน เผื่อคนไม่รู้ทางจะโทรมาถาม
มากันเห็นยังสองเท่า พี่ด้วย สองร้อย
นี่ครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สาม แปด สอง สี่ เก้า งานเหล็กงานสแตนเลส พอเจริญท่อไอเสีย
อยู่ห้องพ่อ
นี่ครับเถ้าแก่ใหญ่ครับ
ฮะ
ที่มันกระทำก็จอหรอ
สวัสดีเถ้าแก่พรสวัสดีครับ มาเอารถตี
ไปเอารถมอไซค์
อ๋อไปเอารถมอเตอร์ไซค์
เออมอไซค์สอง
อ้าวมาซื้อถัง
โอ้สวัสดีสวัสดี
มาซื้อ
พ่อพ่อพ่อ
เอา เอาไหนบักตั้งแต่หมายสองกิโลได้สองพันนี่
<laughs>
พอมาอีกพอมาจน
พอมาพอมาเอาอยู่
เอาแต่ลมไปแล้วครับ เมื่อกี้ว่าจะขโมยไปแล้วนั่นน่ะ โอ้เอาไปก่อนเราแล้ว
รถมอไซค์ใบขันโมคลิปใบเนี้ยบุญเนี้ยได้นี่ ไว้แต่เทิมกี่ชุนโมแต่เทิมกี่ทำกระราจีอ๋อวีกี่โอ้ย
เสียเทอมพ่อพ่อของเสียเพลินครับ เอาตะกแตนมาให้ทอดหรือยังนั่น
ยัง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 ไม่ได้ทอด
ยังไม่ <laughs> สงสัยบ้านแสนสุขตะกแตนเยอะ คันนี้สวยเลยครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย รถดำต่อใหม่นี่มัน โอ้ ตัวนี้เครื่องใหญ่มาก กระบอกเหลือง พี่เบิร์นถังน้ำมันเอามาทำอะไรเนี่ย
ย่น
ย่นถังน้ำมัน ย่นยังไงเนี่ยถังน้ำมัน
รู้ยังไม่ได้โทรไปเลยเขาเอามาทิ้งไว้ เนี่ย สามสิบเซนกับยี่สิบน่าจะเอาเข้าฝั่งนี้ยี่สิบเซน ฝั่งนี้สามสิบเซนมั้ง
อ๋อ
ทำเป็นถังเล็ก
ทำไมเขาไม่เอาไปแลกถังเล็กนี่ถังเล็กเยอะแยะเลย เออเนาะ
ก็ยังงงอยู่
ย่นถังน้ำมันครับ
เขาโทรว่าเชื่อมถังน้ำมันให้หน่อยเด้อเราก็นึกว่ามันรั่ว
<laughs>
น่าเนี่ยเขาเขียนไว้น่าน่าจะย่นถังมันเล็กเลย เพราะว่าคนหาถังใหญ่ก็เยอะเนาะน่าจะเปลี่ยนเอา
อืม
ง่าย
พี่เพลินนะเขาอาจจะ เขาอาจจะดูเข้าใจครับ แต่ผมไม่เข้าใจหรอกว่าเขาจะย่นยังไง ผมไม่เคยเห็น
พาเลยแล้วพา
พาเลยบอก
พาออกเลย พาเอาเข้ากับเชื่อม
เชื่อมเหมือนเดิม
ไม่สวยหรอกมันมีแผลเชื่อม
โอ้ งานยากไหมนี่ย่นถังน้ำมันนี่
ยาก
ถือว่ายากเลยเนาะ
ถือว่ายาก
ลุยต่อแล้วครับ
พี่ก็อยากชวนแก๊สโอ้ย่านไปแต่ก็ลืมฝา
ช่วงนี้มีคนมาทำท่อดังเยอะไหม พี่เบิร์น
ไม่ไม่
ไม่ค่อยมีบอก
มีแต่อูมีแต่งานอู
อ๋อ มีแต่รถต่อไม้
มีแต่ ไอ้อูเขาทำให้ลูกค้า เป็นเล็ก ตามน้ำยา เชื่อมยากยาก
กินยาเนาะ
ตัวนี้บันไดข้างครับ บันไดข้างที่อยู่ติดกับดัม พอเจริญท่อไอเสีย ทำทุกอย่างครับ ทำทุกอย่างเลยจริงๆ ช่วงนี้ มาได้เรื่อยๆครับ
เป็นไม้นี่แหละมันมันมันบาง
ใส่ละรอเลย
อ่ะโอเค วันนี้มา มากวนช่างเพลินเท่านี้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมากวนมากกว่านี้ครับ ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ